ขึ้นไปแล้วครับตัวแรกครับ นี่ขึ้นไปแล้วครับ นะครับ นี่ก็อีกตัวนึงฮะ ขอบคุณพี่ชายทางเพชรบุรีมากๆนะครับนี่ก็กำลังขึ้นวัวอีกตัวนะตัวนี้ท้อง6 เดือนนะครับ ตัวนี้แม่เป็นลูกปิงนะฮะ นะครับวัวขึ้นรถเรียบร้อยนะครับใส่ขุมทั้งคู่นะครับแล้วก็มีผ้ายางไปนะครับ ตัวข้างในนะครับท้องเข้า2 เดือนตัวนี้ท้อง6 เดือนนะครับ ไซส์ใหญ่ขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ชายทางเพชรบุรีเขาย้อยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับก็ มาเที่ยวชมตัวจริงก็พี่ชายเขาตกลงเลยนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามโชค กัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
น้องนี่จะเอาวัวไปลงมีคอกไหมเนี่ย
วัวถึงแล้วนะครับ ถึงคอกเรียบร้อยนะครับ